สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไม่ลืมหน้าที่สะใภ้ป๋ากิ๊ก เปาวลี ไม่ลืมหน้าที่สะใภ้รดน้ำดำหัวพ่อสามีป๋ากิ๊ก เลือกคนไม่ผิด เรียกได้ว่าก่อนอื่น ต้องขอแสดงความยินดีกับคู่รักวางตัวดี เจ้าบ่าวเจ้าสาวที่เข้าพิธีแต่งงานกันไป เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2562 นักร้องลูกทุ่งชื่อดังเปาเปาวลี และเอิร์ธ การกิจเจริญ ทายาทพิธีกร นักแสดงชื่อดังอย่างป๋ากิ๊ก หลังคบหาดูใจกันนานกว่า 8 ปี ก่อนหน้านี้เปาวลีโพสต์อินสตาแกรมในวันครบรอบ 2 ปีที่แต่งงานกัน โดยเปาเผยภาพโมเมนต์สุดประทับใจกับวันแต่งงาน พร้อมกับระบุข้อความว่า 02/11/2022 แม่ส่งข้อความมาอวยพรแต่เช้า เราสองคนมัวแต่เมามันกับการปั่นจักรยาน จนลืมไปเลยว่าครบรอบวันแต่งงาน ไม่ต้องฉลองอะไรมาก แค่พาไปปั่นจักรยาน เป็นหัวลากให้ทุกวันก็พอ ล่าสุดเปาวลีไม่ลืมทำหน้าที่สะใภ้รดน้ำดำหัวพ่อสามีในเทศกาลวันสงกรานต์ บอกเลยว่างานนี้ป๋ากิ๊กเลือกคนไม่ผิด เปาวลีโพสต์ข้อความระบุว่า สงกรานต์ 2022 ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ เปาวลี สวัสดีปีใหม่ไทย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ